วันนี้มาเล่นบาคาร่ากับทุน ห้าสิบ บาทค่ะ มาลุยกันค่ะ ไม้แรกที่เราจะเล่นนะคะตามหลักเราต้องเล่นไพ่แดง ปิงปองคู่ แต่ไม้นี้ขอลากขึ้นน้ำเงินนะคะ ออิน ห้าสิบ ไปเลยค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุข
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไม้นี้ลุยกันต่อไปน้ำเงินได้เลยค่ะ แบ่งลงก่อนนะคะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมอง
มันตัดดีนะลง ยี่สิบ บาท ไม้นี้เราลากขึ้นแดงเลยละกันค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ไม้นี้ขึ้นแดงต่อค่ะ ออินเหมือนเดิม
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิปแน่นอน
ตามไพ่หลักกันค่ะ ตอนนี้เรียกว่า สามตัดสาม ไปน้ำเงินค่ะ ออิน
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิป
ไม้นี้ไปน้ำเงินก่อนค่ะ ขึ้น สามตัดสาม
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
แต่ไม่ไปพันทิป แต่ไม่ไปพันทิป